หวัดดีค่ะทุกคนตอนเช้าๆ <laughs> เป็นหยังแม่ตู้จั่งมาจอดอยู่ในรถ รออันพ่อใหญ่เลาไปซื้อกาแฟนะคะทุกคน เลาซื้อแค่กาแฟ แม่ตู้ก็บ่อยากลงไปนำเนาะ สังเกตบ่ว่าตอนจะไปเฮ็ดงาน แม่ตู้สิบอกเสมอว่า เฮาสิต้องพร้อม แล้วก็สดชื่นจริงๆ จิตจงจิตใจ เพราะว่ามันสิส่งผลกับงานนะคะ ซึ่งแม่ตู้ก็เฮ็ดนะคะ ประมาณว่า กูพร้อมแล้ว อิหยังประมาณนี้นะ อาบน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้สดชื่น ถามว่าตอนเช้าๆ เนี่ย มันก็ยังเป็นแบบว่า เป็นงงๆ <laughs> เป็นกงๆ สังเกตไหม แต่ว่าเฮ็ดงานตอนเช้าๆ มันสิเป็นงงๆ เป็นกงๆ ตาปือๆ แฮ่งได้ขับรถแล้วก็สิ ขับรถหรือว่านั่งในรถก็สิเป็นเหงาๆ แหน่จักหน่อย ต่างจากยามมื้อแลงหรือว่าช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงนี่ก็สิแบบกระปรี้กระเปร่า ก็สิสดชื่น คือแล่นตื่นโต เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าลูกค้ามานะคะ เราก็ต้องตื่นโต แต่ว่ายามมื้อแลงนี่ก็ตื่นตัวแบบเหงาๆ เพราะว่าอิหยัง มันเบิดมื้อแล้วนะ มันก็สิเป็นเหงาๆ แหน่จักหน่อย กลับบ้านก็สินอนแผ่สองสลึง จั่งซี้ล่ะทุกคนเนาะ กะการงานคือว่านั่นล่ะ แฮ่งเฮาสิต้องมาเจอกับผู้คนหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง มึงจะกินรสนั้น กูจะกินรสนี้ อันนี้มันเป็นแบบนี้เด้อ อันนั้นมันเป็นแบบนั้น เท่าที่แม่ตู้สังเกตเบิ่งนะคะทุกคน สัมผัสประสบการณ์เฮ็ดในครัวมา 10 กว่าปีเนี่ย คือเวลาลูกค้าเฮามาอยู่นี่นะทุกคน เฮาเป็นฝรั่งนะคะทุกคนเนาะ สังเกตไหมว่าเราเป็นฝรั่ง แต่ถ้าเพิ่นไปบ้านเฮา เพิ่นเป็นฝรั่งประมาณนี้นะ แล้วอยู่นี่ก็คืออาหารไทย ลางคนก็สิมีคนมาขอข้าวกินเด้ทุกคน บ่ฮู้ว่าคนอื่นเจอไหมนะ มาขอข้าวกิน ฉันหิวข้าว บางทีเด็กน้อยมานะ บักน้อยๆ สองสามคนจั่งซี้ มาหาแม่ตู้ ฉันขออันบะหมี่แหน่จักซองได้บ่ ฉันบ่ได้กินข้าวเลย ก็เบิ่งแล้วก็บ่ได้ยากจนหรือว่าเป็นขอทงขอทานนะคะทุกคน ฉันหิวข้าว บาง บอก อ่ะ หิวข้าว เดี๋ยวจะให้ข้าวกิน จั่งซี้นะทุกคน เพราะเด็กๆ แถวนั้นน่ะ แถวบ้านแม่ตู้ก็คือว่าเห็นมันอยู่เนาะ หิวข้าวว่าซั่น หรือบ่ฮู้มันสิโจกกับแม่ตู้บ่ แต่ว่าให้กินข้าวเด้ค่ะทุกคน แม่ตู้ก็เลยบอกว่า นี่ฉันมีแกงไก่อยู่ กินกับข้าวได้บ่ ถ้าเฮาให้บะหมี่ตามที่เขาขอไปเนี่ย เขาอาจสิลึงหรือว่า <laughs> อิหยังประมาณนี้นะ แต่ให้ข้าวไปเขาเจ้าก็กินเด้ กิน เอา ทำไม ตอนถามว่า ทำไมไม่โทรหาแม่เธอล่ะ โทรศัพท์บ่มี เด็กน้อยสมัยนี้ติบ่มีโทรศัพท์ เห็นมันถือกันให้เกลื่อนเลย แล้วก็อันนึงก็สิเป็น มนต์ขอทานนะคะ ทุกคน มนต์ขอทานนี่มาขอเงิน แต่ขอเงิน ถ้าแม่ตู้ย่างออกไปทางนอกย่างเห็นอยู่นี่ ถ้ามื้อใดที่เฮาสิอยากเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดนะคะ บางทีเพิ่นเอาน้องหมามานั่งอยู่นำน่ะ เอาน้องหมามานั่งอยู่นำ แม่ตู้ก็ให้ไป 50 เซนต์หรือนู่นนี่นั่น แต่ว่าซุมนี่สังเกตเบิ่งเขาเจ้ามีคนมานำนะ บ่ได้ว่ามาแต่เหมือนบ้าน เหมือนประเทศไทยเฮานั่นแหละ เขาสิมีแบบมาเฟียมาหรือเปล่า อิหยังประมาณนี้นะ มีคนคุมมา เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นเอาแนวกินมาแจกเนาะ อ่ะ นั่งเป็นจุด เอาขนมปังไปวางให้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง เหมือนฮู้จักกันน่ะทุกคน อ่ะ แต่ก็บ่ว่าดอกเนาะ เพราะว่าโอกาสและความสมบูรณ์แต่ละบุคคลไม่เท่ากัน แต่การทำบุญทำทานของแม่ตู้นี่คือสิว่า ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ นี่ก็คือหลักการที่สิทำบุญตามที่เฮาสะดวกนะคะ บางทีเฮาบ่ได้อยู่เมืองไทยจั่งซี้ เอา อัน ขอผ้าป่าแหน่ ขอซองผ้าป่าแหน่ อัน อ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะ ตามโอกาสนะคะ ซึ่งแม่ตู้ก็สิเฮ็ดเสมอๆ โดยที่ไม่เบียดเบียนตนเองนะคะ บ่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ การทำบุญทำทาน อย่างที่บอกว่าไอ้ยูทูบของแม่ตู้น่ะ เพิ่งจะให้ไปสองคนนะคะ คนละพัน ที่แม่ตู้ได้เงินมาน่ะ ก็ให้ไป บ่ได้ประกาศให้ทราบนะคะ เพราะว่าแม่ตู้บอกแล้วว่าช่อง tongrak wangwan เนี่ย เป็นการกุศล คือว่าตั้งแต่เฮ็ดมาเงินรายได้จากยูทูบนี่แม่ตู้ก็ให้ทุนเด็กน้อยเบิดเลยนะคะ ทุกคน บ่ได้เอาไว้จักบาทจักสตางค์นะคะ เป็นความประทับใจ เป็นความภูมิใจ แล้วก็เป็นปมในใจ <laughs> ปม ทำไมถึงเรียกว่าปมในใจ เพราะว่าตั้งแต่น้อยๆแม่ตู้เนี่ยอยากไปโรงเรียน ก็ได้เรียนกับ ม.ไก่แลกออกนะทุกคน เต็มที่ ม.3 แล้วก็ ม.6 ไปต่อเอาจั่งซี้นะ เหมือนกับว่า เฮ้ย กูอยากไปโรงเรียน แล้วกูบ่มีกำลังที่จะไป กูไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไป พ่อกับแม่ก็ เออ ส่งได้เท่านี้เด้อลูก ก็เข้าใจนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีปมในใจ ก็เลยอยากให้เด็กน้อยในส่วนนี้นะคะ ซึ่งปมในใจแม่ตู้คิดว่าก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราเสียหาย หรือว่ามาเดือดร้อน หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเฮาก็เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้นะ บางทีวัดก็บ่ต้องเข้าดอก ไม่ต้องเข้า หมายถึงว่าไม่ให้เข้าไป เพียงแต่ว่าเฮาอยู่ไกล เฮาบ่สะดวก เดี๋ยวนี้สมัยนี้ ส่งเงินได้นี่ใช่ไหม บัญชีวัดก็มี หรือว่าตรงนั้นตรงนี้เพิ่นก็เปิดรับบริจาค หรือว่าโรงบาลจั่งซี้นะ โรงบาลสงฆ์ หรือว่าน้องหมาน้องแมวเพิ่นเปิดรับบริจาค เออ แม่ตู้อยากเฮ็ดเนาะ แม่ตู้ก็ส่งให้นะคะทุกคน 200 300 500 อิหยังก็ว่าไปตามสะดวกและตามโอกาส ซึ่งจะไม่ทำบุญทุกวัดนะคะทุกคน คนเฮามันทำบุญทุกวัดเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็เอาตามโอกาส ตามความเหมาะสม ตามสมควรนะคะ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟัง เป็นความประทับจืด ขึ้นต้นด้วยเรื่องการทำงานบ่ค่อยส่วงค่อยซื่นเป็นกงๆ กลับมาที่ทำบุญทำทานอ่ะก็ว่ากันไปนะคะทุกคนเพราะว่าชีวิตหนึ่งๆเนี่ยเฮาสิเจอหลายเหตุการณ์ไม่ใช่ว่าจะทำงานอย่างเดียวถึงเฮาทำงานเฮาก็ต้องเจอเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะอย่างน้อยๆคนที่บอกว่าฉันอยากจะกินรสนั้นฉันอยากจะกินรสนี้อยากกินนั่นอยากกินนี่ก็เข้าใจนะคะแต่ว่าร้านเอเชียนี่เขาเจ้าสิติได้เต็มทีนะเพราะว่าเราเหมือนเราเป็นต่างชาติน่ะเนาะอันนี้มันเค็มไปนะเธออันนี้มันนู่นนี่นั่นบางทีมาเพิ่มข้าวก็บอกว่าเอาเพิ่มข้าวก็ไม่ได้ก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้เพิ่มข้าวนี่ให้ได้เลยนะคะก็ว่ากันไป แล้วมี อ่ะพอตู่มาแล้วโอเคจ้ะ <laughs> เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อ <laughs> มาฮอดร้านแล้วจ้ะทุกคน มานี่อันดับแรกแม่ตู้เฮ็ดหยัง แม่ตู้สิหุงข้าวนะคะ ฮอดร้านแล้วก็แม่ตู้สิหุงข้าวเป็นอันดับแรกแล้วก็สิจัดร้านเพราะว่า เขาเจ้ามาสั่งของไว้ตั้งเมื่อวานนี่สั่งแนวกิน สิต้องแลน นี่แหละค่ะทุกคนวงจรชีวิตของแม่ตู้ เบิ่งกาแฟตอนแม่ตู้อยู่ในรถแม่ตู้บอกว่าพ่อตู้ลงไปซื้อกาแฟ ซึ่งแม่ตู้ก็บ่ได้ออนซ่อนนำแหละทุกคนเพราะว่าบ่ดื่มกาแฟนะคะโอเคจ้ะเราแจ้งแถลงไข เดี๋ยวถ่ายคลิป กับวันครอบครัวแม่ตู้มีคลิปสั้นๆมาสิให้ไปกินสลัดคือเก่าล่ะทุกคนโอเคจ้ะเดี๋ยวแม่ตู้ลุยงานก่อนเดี๋ยวสิไปหานะคะเดี๋ยวไปยามจ้ะ โอ้ขาหมูทุกคนขาหมูมาเด้อกินน้ำแม่ตู้ อันนี้สลัดจ้ะทุกคนมาเด้อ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 
Genau, da hat sie uns eingeladen. Und die hat sich auch richtig, also du, hey, das Mädel, wo wir mal nur jetzt wo wir so sind, und dann ist sie, weiß nicht, auf jeden Fall reingefallen, da und da ist sie, suchen Sie die Freizeit. Die große. Und dann haben wir gefragt, und dann sagt er, nee, die ist noch in der, sagt er, Pause. Dann habe ich halt gesagt, ja, er ist der Verwandtschaft. Und dann sagt er, ja, und zwar schiebt sie zur Tierei. Also, die muss die ganze schaffen. Also für das, dass sie so jung ist, hat die ja, das hat sie. Das ist schon toll.